สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมคศสองพันยี่สิบสามนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้ณเวทีมวยรังสิตนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดในช่วงแรกส่วนช่วงที่สองก็จะถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าในเวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.โดยประมาณนะครับ มาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองประจำวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรอุบลสบางครุหรือแดนพิชิตสกสุไหงยิมหรือลูกชายน้อยแคลรี่บอยนะครับนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีซ้อมที่ค่ายมวยสบางคุที่สมุทรปราการนะครับวันนี้เจอกันทางด้านปอเช่นุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยหรือคมเดชสรักชาติหรือซิโนแวคสรักชาตินะครับน้องชายของคงเดชสรักชาตินะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีแต่ไปโตที่จังหวัดกระบี่ครับซ้อมที่ค่ายมวย ที เอ็น มวยไทยนะครับอยู่กับ นกน้อย ที เอ็น มวยไทยและก็นุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรอุบลสบางคุนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ลดไป หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนทางด้านปอเช่นุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดห้า ลดไป หนึ่งจุดห้า ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านปอเช่นุ่มนิ่มมวยไทยนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวครับหุ่นมาเทศฝีมือครบเครื่องเข่าแหลมแทงเจ็บเหลี่ยมเชิงดีฟอร์มกำลังสดครับนี่คือสไตล์การชกของน่านปอเช่นุ่มนิ่มมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านปอเช่นะครับก็ไปชนะน็อกทางด้านพลอยวิเศษ ต้นขนส่งนะครับเมื่อที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์และก็ไฟล่าสุดไปชนะคะแนนมานะชัยทีเด็ดเก้าสิบเก้าหรือเขาทองเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตครับนี่ก็คือ ฟอร์มหลังของทางด้านปอเช่นุ่มนิ่ม ที เอ็น มวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของด้านเพชรอุบลสบางคุกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านเพชรอุบลนะครับก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเปิดเกมสาดแข้งแทงเข่าบุดุดันมีศอกแรงได้ลุ้นนับลุ้นนอกตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรอุบลสบางคุนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของทางด้านเพชรอุบลสบางคุนะครับก็ไปชนะคะแนนกุหลาบแดงนรวัฒน์ยิมเมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับแล้วก็ชนะคะแนนฮัมเมอร์ ออสเวนวีนัมมวยไทยเมื่อวันที่สิบห้ามิถุนายนสองพันสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของด้านเพชรอุบลสบางครุนะครับ สำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้าน มวยอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับออกไปที่ทางด้านเพชรอุบลสบางคุนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาดูคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสลันน้ำจิ้มดาบรันสารคามหรือเพชรห้วยพึ่งหรือเอ็กต้าหมอผีนาย่านะครับนักชกจากเมืองน้ำดำจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซ้อมที่ค่ายมวยดาบรันสารคามนะครับอยู่กับผู้กองรันนิรันยศพลนะครับวันนี้เจอทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวหรือศิลปะไทยสิทธิ์ครูเยี่ยมนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับอยู่ที่ประจวบคีรีขันธ์ก็มีเชียงลุงรถสวยจ่าเจตสายผิวแล้วก็จ่าเจตสายผิวดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านสลันน้ำจิ้มดาบรันสารคามชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับ ส่วนทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด ลดไปจุดแปดครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเป็นมวยบู๊ครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดแรงแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับ ส่วนฟอร์มหลังของทางด้านยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับสองฟอร์มหลังก็ชนะน็อกทางด้านราศีสิงห์สอสิงห์อยู่ในยกที่หนึ่งเมื่อที่ยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไฟต์ล่าสุดชนะคะแนนเพชรน้องฟาร์มไฟเตอร์มวยไทยเมื่อที่ยี่สิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้าน ยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านสลันน้ำจิ้มดาบรันสารคามกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านสลันนะครับก็เป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมขวางหน้าดันแทงแล้วก็มีศอกสับบุดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเคยชนะมาวันนี้เจอกันใหม่ใครจะเป็นหมูหรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับ สำหรับฟอร์มหลังของด้านสลันดาบรันสารคามนะครับหรือน้ำจิ้มดาบรันสารคาม ก็ชนะคะแนนยอดศิลปะรถสวยจ่าเจตสายผิวเมื่อที่สามสิบพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตไฟต์ล่าสุดแพ้คะแนนเพชรรัตนะเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อที่แปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่จิตเมืองนนท์นะครับนี่ก็คือฟอร์มหลังของทางด้านสลันน้ำจิ้มดาบรันสารคามนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านสลันน้ำจิ้มดาบรันสารคามให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับจะย้ำแค้นอีกหนึ่งคำลบนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยหรือไฟเตอร์มวยไทยหรือหนึ่งปัตตภีแดงพนมดงรักนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์หรือสสสุทธิชัยนะครับนักชกจากจังหวัดสารคามนะครับซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับส่วนทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง ลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับเป็นมวยเข่าเปิดเกม และก็ต่อยหมัดฟันศอกครับแล้วก็เข่าในล็อกตีเหนียวแน่นมีเข่ายัดไส้แล้วก็ไปปลายมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้าน เพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับ ส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับก็ไปเสมอกันทางด้านเพชรบึงกาฬโรงเรียนกีฬาโคราชเมื่อที่ยี่สิบมิถุนายนสองพันสิบหกที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะคะแนนเพชรสุวรรณมวยหูหนึ่งชัยวัฒน์เมื่อวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองพันสิบหกที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรมาลัยเพชรเจริญวิทย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของทางด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับเป็นมวยขวาสูงยาวเข่าแหลมและก็ขวางหน้าดันแทงมีศอกสวนฉลาดหลักเหลี่ยมดีชั้นเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับก็ชนะคะแนนชนะน็อกนะครับโทษทีชนะน็อกโกไลแอดกอลุ่งธนเกียรติในยกที่สี่เมื่อวันที่สิบแปดเมษายนสองพันหกสิบหกที่เวทีมวยรังสิตและก็ฝ่ายล่าสุดแพ้คะแนนลุ่งวิทยาลูกเจ้าแม่สายทองเมื่อที่หนึ่งมิถุนายนสองพันหกสิบหกที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มหลังของด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับ สำหรับมวยคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับ ผมชอบไปที่ทางด้าน เหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับสูงยาวเข่าดีฝีมือหลากหลายกว่าอาวุธครบเครื่องวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปได้นะครับคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยนะครับให้ไปอีกห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านกัปตันทีมออโต้อาวันมวยไทยหรือสิทธิ์ไทยแลนด์หรือวอสันใต้นะครับลูกชายของไทยแลนด์ปิ่นสินชัยนะครับนักชกจากจังหวัดสกลนครนะครับซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์ไทยแลนด์อยู่ที่ อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นู่นแหละครับวันนี้เจอทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นักชกจากมหาสารคามซ้อมที่ค่ายมวยเพชรเจริญวิทย์ที่จังหวัดมหาสารคามวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านกัปตันทีมออโต้อาวันชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสี่ ลดไปจุดสี่ ส่วนทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดสอง ลดไปจุดสองครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับก็เป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องเตะตั้งขวางแทงแล้วก็วงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงบุดุดันวันนี้ได้ลอยกว่านิดหน่อยครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรเจ้าพญาสจเปียกอุทัยเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ฝ่ายล่าสุดชนะคะแนนสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้เมื่อที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวย รังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านกัปตันทีมออโต้อาวันกันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านกัปตันทีมออโต้อาวันนะครับก็ไป เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงปั้มตีเข่าในเหนียวแน่นไล่แขนขวางหน้าฟันศอกเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านกัปตันทีมออโต้อาวันนะครับส่วนฟอร์มหลังของนั่นกัปตันทีมออโต้อาวันนะครับก็ชนะคะแนนดอกไม้ป่าสจโต้งปาจีนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวย ราชดำเนินไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรเจ้าพญาสจเปียกอุทัยเมื่อที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของน่านกัปตันทีมออโต้อาวันนะครับสำหรับมวยคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์นะครับให้ไปห้าดาวจัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ